Mighty X ครับอาการก็คือ ขับไปจอด เสร็จพอจะสตาร์ทใหม่ครับเปิดกุญแจ ไฟหน้าปัดไม่โชว์ ไฟหน้าปัด ตรงนี้ไม่โชว์แต่ว่า สตาร์ทได้ สตาร์ทได้แต่เครื่องเครื่องไม่ติด เนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ติด ครับ ถ้าไฟหน้าปัดไม่โชว์ มันก็ ไฟก็ไม่เต็มระบบครับไม่สามารถไปเปิด เปิดปั๊ม ปั๊มหัวฉีด เดี๋ยววันนี้ครับจะมาบอกว่าตัวไหนเสีย ถ้าไฟหน้าปัดไม่โชว์เมื่อกี้ครับตัวนี้มันก็ไม่เปิดครับไม่เปิดสวิตช์ตูดปั๊มก็ไม่สามารถเปิดได้ ครับ เดี๋ยวจะไป บอกตัวเสีย ถ้าเกิดว่าไม่รู้ครับเดินทางไกลหรือว่าเพื่อนๆที่มีรถครับแบบเดียวกัน ไปทางไกลๆเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบเดียวกันก็เนี่ยจะประมาณนี้ครับ สาเหตุหลักๆก็คือครับตัวนี้ ครับ มันจะมีปลั๊กครับปลั๊กต่อออกจากสวิตช์กุญแจครับ ยาวลงมาเนี่ย มันจะมีปลั๊กตัวนี้ เราถอดปลั๊กตัวนี้ออก รถเรามันเก่าแล้วเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับตัวนี้ ขั้วตัวนี้ครับ มันเป็นดำๆนะเหมือนรอยสปาร์กติดบ้างไม่ติดบ้างครับ เนี่ยนี่แหละตัวต้นเหตุครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์ ครับสายไฟ หน้าปัดสายไฟใหญ่ สายไฟเมนครับ แล้วก็ทำการ จำไว้ตามเดิมนั่นแหละ จำตามเดิมแล้วก็มาตัดสาย ตัดสายเส้นนี้ที่ต่อเข้า เนี่ย สายขั้วดำๆเมื่อกี้ แล้วก็ตัดตัดสองข้างแล้วก็มาเดิน เดินสายไฟใหม่เดินค่อมมันเนี่ย เส้นนี้ต่อมาเส้นนี้ เดี๋ยวต่อต่อให้ดูคร่าวๆครับ ต่อเส้นนี้ พอเราต่อปั๊บมันก็จะขึ้น ครับไฟหน้าก็จะขึ้นปกติ ครับ นี่แหละปัญหามัน ถ้าเกิดไฟไม่โชว์ด้านหน้า ปั๊มก็ไม่เปิดแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะถ้าโชว์แบบนี้ปั๊มก็จะทำงาน แล้วก็สตาร์ทติดปกติ ครับผมลองสตาร์ทดูว่าจะติดไหม ติดแล้ว ครับปัญหาก็มีแค่นี้ครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเจอปัญหานี้ก็ประมาณนี้เลยครับ ถ้าเราไล่ดูพวกฟิวส์ทุกตัวแล้วไม่ขาด ก็จะอยู่ตัวนี้แหละ ถ้าเกิดเราต่อเข้าระบบก็จะติดง่ายประมาณนี้ ครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ